ความดีความชอบต้องยกให้ตาลกิ๊ก
เดี๋ยวจับให้ เนี่ย เนี่ยมัน
อ๋อเหยียบไปแล้วเหรอ
มันเข้ามาในชั้นนี้แล้วมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ช่วยด้วยค่ะ
หัวจะอยู่นี่นี่ นะหัวนั่นแหละ
เนี่ยหัวมันอยู่นี่
นี่นี่ไม้นะ นี่ไม้
ผมกลัวเปิดมันจะวิ่งพลาดนะ
หัวน่าจะอยู่ เออมันลื่นมันวิ่งไม่ทัน
อ๋อ เอาไม้อะไรดี
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไม้ให้
ลงแล้วออกมาดิ ลงลงไม่ออก ไอ้ด้วยทางนู้นปิดใช่ไหม
ทางนู้นปิดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยว
ไม้อะไรดี ผมปล่อยเลย
กลัวค่ะพี่กลัวกันทั้งบ้านเลย
มันดังดังฟู่
อ่า
โอ้ยแม่เจ้า
ผมเอาไว้แบบนั้น
เอา
ใช่ไหม
มันมันลื่นมันเลื้อยออกช้า
ฉันไปยกคิดว่าไม่มีที่ไหนยกมาขดตัวเลอะเลย
หาไม้ไหมไม้อะไรดี เดี๋ยวผมหาไม้ให้ เอาหน้าสามไหมครึ่งสาม
ไอ้เหล็กมันถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาแค่นั้นเดียวนี่
อะ
สักสักไม่ถึงสักศอกก็ได้เดี๋ยวผมกด
อืม
ได้ไหม งูเห่าแน่เลยวะนะ
เอา
เห่า
โอ้โห
วาย
ตัวเบาแล้วนะ
แม่เจ้า
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ อู้ พระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
ขี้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 
ตะ
เอาอะไรใส่ไหมเอากระสอบใส่
สอบมาก็ได้ สอบกระสอบกระสอบกระสอบปุ๋ย
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
อืม นั่นแหละฉันไปเปิดดูเมื่อกี้มันขดตัวยาวเลย เรียบร้อย
เดี๋ยว
หมาฉันมันเฝ้า
ตัวใหญ่พี่
เฝ้ามาทั้งคืนแล้วเนี่ย
ฮะ
หมาฉันตัวเล็ก
หมามันเห่าใช่ไหม
เฝ้ามาสอง
มันเฝ้า
เหมา
คืนแล้วค่ะ
หมามันเฝ้ามันสองคืนแล้ว
เอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันดังฟู่ฟู่
เดี๋ยวมองไม่เห็นหัว
อืม
เห็นหัวแล้ว
เห็นเห็นแล้วไม่ได้มันยาว
อืม
เห็นหัวแล้ว
โอ้โหดูนะ
โอ้แม่เจ้า
มันขู่น่าดูเลย
ไม่กันนะ
ไม้ไม้ผมไม่
พี่เขาจับเก่งเนาะ
ทำทำอะไรไม่ถูกจริงๆค่ะขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ
ฮะอุ้ย
ค่ะจะลง YouTube ค่ะ
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
ยังเล็ก
ได้ไหม
นี่ยังเล็กเหรอฮะนี่
เนี่ยเนี่ย
ไอ้ตามหนีไปอยู่ไงมันนั้นอ่ะ
เนี่ยได้มันอยู่ เออ อ่าเรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย โอ้โห
โอ้ย แม่เจ้า
ต้องจงอางละสามเมตรกว่า
แช่กระสอบ
อ่ามา
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
ฮีโร่
ใครเอาไปตัด
ใคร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 กินได้กินไหมพี่กินไหม
ฮะ นี่แน่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่ นี่มีแค่ลูกนอก
ขอบคุณนะคะ
ตัวใหญ่
ขี้หน่อยใครขึ้นละ
มันไปไหนเลย
ขอบคุณนะคะ
นี่มันเข้ามาอยู่ในนี้มันเข้าหมาไล่จนได้
หมามันกลัวหรอกหมา
มึงโดดขึ้นไปอยู่บนตู้เย็นเหรอ
ไอ้กาโดดมัน
เดี๋ยวกูจะเอาลงเฟซบุ๊ก
ไอ้ไอ้ตาโดดก็ไปอยู่หลังตู้เย็น
มามา กลัวไหมจ๊ะ กลัวไหมจ๊ะ
ไม่วัวไหม
ลุงเขามาจับว่า งูเห่า
ไหน
ผมเอาหัวป้าคนตั้งโลไป
อยู่มาสองสามวันแล้วเนี่ยแล้วหมามันเฝ้าอยู่เนี่ย
เร็ว
ตาตายกน้ำให้ทีนี้สองรถ
ยังเล็กอยู่ตัวนี้
สองบาท
เสียงไม่เสียงไม่เล็กเลย
โอ้โหน่าดูเลย
ใครใครจะไปจับถุงนะกัดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือชั้น
อันไหนครับ
นะ
ไม่เอาเหรอ
เอาใครเอาไปให้ใครใครกินนะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่เอา
อ้าวไม่มี
พี่เอา
เอาไปเถอะไม่มี
ใครกินเลย เดี๋ยวเอาไปให้เขา
พี่เอาไปเถอะ
เออเอาเลย
เนี่ยงูเห่าแท้
นี่มันผูกกับตาย ดุมากเลย
เอาไป บ้านไหม
เอาไปเอาพี่
ไม่
เอาน้ำเอาน้ำมาให้พี่กินหน่อย
เอาไป
ไม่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 หรอกครับ
เอาบุหรี่ไหมดูบุหรี่เลย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ดูด
เอาน้ำน้ำมา
นี่ยังตัวเล็กอยู่นี่
เหรอ
แบบถ้าว่ามันเข้าไปตรงนั้นนะนะมันมัน มันจะเลื้อยช้าเลยนี่
มันลื่นพื้นมันลื่นใช่ไหมคะ
มันลื่นแต่ถ้าว่าแบบนี้มันจะเร็ว
แป๊บเดียวนะ
ครับ
มันเลื้อยปัดไปปัดมาเห็นก็นึกว่ามันออก
อ่ามัน
ตำรวจ
แล้ว
มันมันมัน
ไปไหนอะ
ไอ้พวกนี้ไม่กล้ายกเลยฉันยกไปอันสุดท้ายโอ้ยมันนอนไปไม่ไหวอ่ะ
ไม่กล้ายกเพราะรู้ว่ามันมีไง พยายามเคาะทีละอัน
หมาไอ้ตัวเล็กมันเฝ้ามาสองวันแล้ว
อ่าใช่ไอไอพวกนี้ถ้าว่ามันนั่นมันจะ
เออ
ฟู่ฟู่ฟู่แล้วก็อย่าไปเข้าไปพวกนี้มันจะไม่นั่นเรามันจะหนี
เฮ้ย
เนี่ยมันขู่ไอ้เนี่ยนี่มันเหยียบไว้
ตู้โถ ว่าจะไปกินกาแฟ
<laughs> เหยียบไว้เดี๋ยวมันฟู่ฟู่ฟู่โอ้โห ไม่ถ้าจะดูก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ก็ได้
ไม่ไม่ค่ะขอบคุณ
นะ
ไม่ค่ะเอาลง
ไม่
YouTube เฉยๆ
ให้มันแผ่แม่เบี้ย
เอาไอ้นั่นนี่
เอาน้ำอะไรมาให้พี่กินนะ
ไม่ไม่ผมไม่ไม่ไม่เอาแล้วครับผมผู้ชายข้าวอยู่
น้ำมันก็ได้
ฮัลโหล รู้ไหมเดี๋ยวจะไปลง Facebook แล้วนะ แล้ว อนาคตมันจะเป็นไงต่อไปคะ ไปลงหม้อ
ก็ อ๋อ เดี๋ยวเขาก็ไปไปจัดการ เขาจะเผาแล้วลอกเอาเกล็ดออกอย่างเดียวเขาจะไม่ลอกหนัง
ฉันเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อทำให้กินอันนี้ไม่กินแล้ว
อุ้ยอย่างนี้หนังเอาไปทำกระเป๋าได้ยังคะ
จะได้แต่ตัวมันเล็กครับ
ได้กระเป๋าตังค์อย่างเดียวดิ กระเป๋าใส่เศษตังค์ด้วย
กระเป๋าตังค์มันบาง
บางไปไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
บาง
เอาอะไรดีอ่ะกินน้ำก่อนนะ
ผมไม่เอาขอบคุณมากครับ
เปิดแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
หา